สวัสดีครับ พี่น้องอสมทั่วฟ้าเมืองไทย วันนี้มาฟังคำตอบของท่านผอ.รพสต.และอสม.ที่มีผู้สื่อข่าวถามว่าอยากได้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขที่มีนโยบายแบบไหน หลังจากที่ผ่านการเลือกตั้งมาเกือบเดือน กระแสการจัดตั้งรัฐบาลยังคงมีคำถามมากมายอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะนโยบายด้านสาธารณสุข ทั้งนี้ผู้สื่อข่าวได้สัมภาษณ์ผอ.รพสต.และก็อสม.โดยคำถามเนี่ยบอกว่าอยากได้ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขที่มีนโยบายแบบไหน ยี่สิบหก พฤษภาคม สองห้าหกหก นายมานพผสม พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ ผอ.รพสต.หนองพระลาน อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมากล่าวว่า นโยบายสาธารณสุขที่ควรจะเป็นทั้งนี้เรามองทั้งหมด สี่ ด้าน ก็คือ หนึ่ง ด้านวิสัยทัศน์ของบุคคลที่ได้รับตำแหน่ง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขควรยึดมั่น ในความสุขความสมดุลความสงบของภาพรวมระดับประเทศ มีความมั่นคงในสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ มีทัศนคติที่ดีต่อผู้รับบริการต่อบุคลากร มีความเสมอภาคเท่าเทียม และสามารถทำให้ประชาชนช่วยเหลือตัวเองได้มากกว่าพึ่งโรงพยาบาล มีนโยบายที่ยืดหยุ่นสามารถปรับสภาพได้ แต่ละพื้นที่แต่ละปัญหา สอง ด้านหน่วยบริการก็ควรมีนโยบายอันไหนดีอยู่แล้ว ก็สนับสนุนให้มันคงอยู่ และพัฒนายั่งยืนต่อไป และพัฒนาการเชื่อมต่อข้อมูลของสุขภาพประชาชนให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน รวมทั้งควรมีนโยบายการร่วมใช้ร่วมแชร์ร่วมรับผิดชอบ ทั้งภาครัฐและเอกชน นโยบายการปรับระบบระเบียบการเงินพัสดุให้เป็นปัจจุบันและทันสมัยมากขึ้น สาม ด้านผู้รับบริการคือ มีนโยบายส่งเสริมให้ประชาชนพึ่งตนเองได้ในยามจำเป็น ไม่ใช่ว่าทุกอย่างต้องเป็นหน้าที่ของหมอหรือพยาบาลอย่างเดียว ย้ำอีกครั้งว่า นโยบายอันไหนที่ดีอยู่แล้วให้สนับสนุนให้ยั่งยืนต่อไป นอกจากนี้นโยบายที่ประกาศออกมา ควรได้รับความเห็นชอบจากบุคลากรที่เกี่ยวข้อง หรือโรงพยาบาลชุมชนที่ทำงานอยู่ในพื้นที่หน้างานด้วย ว่ามีความพร้อมหรือไม่ ด้านที่สี่คือบุคลากร ควรมีนโยบายดูแลบุคลากรเก่าและบุคลากรใหม่ให้สมดุลและเท่าเทียม และการผลิตบุคลากรทางการแพทย์ควรคำนึงถึงสถาบันการศึกษา ว่ามีการผลิตเพียงพอหรือมากเกินไปหรือไม่ เพื่อให้บุคลากรที่จบออกมาจะได้มีคุณภาพในการให้บริการประชาชน และควรมีนโยบายเงินช่วยเหลือเบื้องต้น จากการให้บริการอย่างน้อยให้เพิ่มเป็น ห้า เท่า สุดท้ายปัญหาที่ยังคงมีมาอยู่ต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน ก็ให้รีบแก้ไขให้เรียบร้อย และวางแผนอนาคต ข้างหน้าอาทิปัญหาเกี่ยวกับเงินเดือนที่เหลื่อมล้ำเป็นต้น ด้านนางพวรรณรัตน์อินพรหมพเนาประธานอสมรพสตหนองพระลานกล่าวว่า อยากให้เห็นความสำคัญของอสมให้มากยิ่งขึ้นเพราะที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์โควิดหรือการตรวจสุขภาพประชาชน การสังเกตการทุกอย่าง อสมก็ทำหน้าที่มาตลอดอยากให้มีนโยบายเกี่ยวกับสวัสดิการครอบครัวอสม ไม่ใช่ดูแลอสมเพียงคนเดียว สุดท้ายอยากให้เพิ่มเงินเดือนอสมเป็น ห้าพัน บาท ถ้าได้ก็เป็นการดียิ่งเพราะ สองพัน บาทยังน้อยไป ด้านนางเจือเพชรจินพเนาอสมบ้านหนองพลานตำบลหนองระเวียงอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมา กล่าวว่าหลังจากสถานการณ์โควิดสองปีที่ผ่านมา อสมทำงานหนัก อยากให้ผลักดันนโยบายในเรื่องค่าป่วยการ ค่าตอบแทนให้มากขึ้น และนโยบายเกี่ยวกับการสนับสนุนเครื่องมือทางการแพทย์ที่บางชุมชนไม่เพียงพอ เวลาลงพื้นที่ตามหมู่บ้านอาทิ เครื่องวัดความดันเครื่องชั่งน้ำหนักเป็นต้น ขณะที่นางคำพองโคตรสมบัติประธานอสมตำบลวารีสวัสดิ์จังหวัดร้อยเอ็ดกล่าวว่า ปัจจุบันการทำงานสะดวกมากขึ้นเนื่องจากมีเครื่องมือติดต่อสื่อสาร ที่ง่ายต่อการเข้าถึงการเรียนรู้ตั้งแต่มีโรคระบาดโควิดเข้ามา ส่งผลให้การทำงานของอสมเพิ่มมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการลงพื้นที่การทำหน้าที่หลักๆที่ต้องรับผิดชอบ ถือได้ว่าเป็นการเสียสละอย่างมากทั้งนี้เราได้มีการเตรียมความพร้อม ในเรื่องร่างกาย สภาพจิตใจของตนเองให้ดีที่สุด เพื่อจะทำหน้าที่ที่เรารักได้อย่างมีความสุข สำหรับนโยบายที่อยากเห็นคือนโยบายการอบรมความรู้เพิ่มเติมให้กับอสมเพื่อจะอธิบาย ทำความเข้าใจเพื่อสื่อสารกับประชาชนให้รับรู้อย่างถูกต้องและการเพิ่มเงินเดือนให้สูงขึ้นเรื่อยๆเพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานต่อไป และนี่ก็คือความในใจนะครับที่ผอ.รพสต.และอสม อยากจะเห็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ว่านโยบายแบบไหนที่โดนใจพี่น้องอสมและบุคลากรในกระทรวงสาธารณสุขนะ ก็หวังว่าคำตอบเหล่านี้นะครับจะส่งไปถึง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขคนใหม่นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่กดติดตามกดไลค์และกดแชร์ สวัสดีครับ